Dreams where I can
ขอ ขอเติมขึ้นนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆและคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาฝึกโยคะเป็นวันที่หนึ่งตามสเต็ปสามสิบวันรูปร่างสวยด้วยโยคะนะคะ บีจะฝึกชดเชยวิดีโอที่โดนลบไปนะคะ Hello everyone and my friends. Today I will practice yoga for day one on a thirty day step beautiful figure with yoga ค่ะเพื่อนๆคะ เดี๋ยวเรามาฝึกกันท่าแรกเลยนะคะ อันนี้เป็นวันที่หนึ่งนะคะที่ เอฟ ซี เรียกร้องมาบอกว่าวันที่หนึ่งถึงวันที่หกหายไปไหนนะคะ วิดีโอได้โดนลบไปนะคะ มันเป็นการผิดพลาดนิดหน่อยนะคะ วันนี้บีจะมาฝึกให้ใหม่นะคะ แต่ละท่าจะฝึกสามรอบนะคะ วันนี้เป็นวันที่หนึ่งก็จะมีแค่แปดท่านะคะ เป็นการวอร์มร่างกายแบบเบาๆของสเต็ปสามสิบวันรูปร่างสวยด้วยโยคะนะคะ เรามาฝึกท่าที่หนึ่งกันเลยนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกเอนตัวลงไปค่ะ นับหนึ่งถึงสิบนะคะ พอค่ะ นี่คือหนึ่งรอบนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกเอนตัวลงไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออก เอียงไปด้านซ้ายค่ะ เอียงให้สุดเลยนะคะ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ เอียงไปด้านขวาค่ะ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันนะคะ ท่านี้จะทำให้อ่า เราจะได้ ส่วนด้านข้างนะคะ แล้วก็ แขนเรานี่จะตึงนะคะ ตรงนี้ค่ะ เราจะได้ช่วงด้านข้างของลำตัวนะคะ จะทำให้ ไขมันที่อยู่บริเวณนี้ค่ะ บริเวณข้างลำตัวนะคะ <laughs> จะ จะจะทำให้ไขมันบริเวณข้างลำตัวหายไปนะคะ อย่า อย่า อย่ามองเชฟนะคะ <laughs> เพราะว่าเชฟ เชฟอาจจะไขมันไม่หายไป เพราะว่าเชฟไม่ได้ทำตลอดนะคะเพื่อนค่ะ ท่าที่สามนั่งเลยค่ะ <laughs> ท่าผีเสื้อนะคะ เอาขาสองข้างเข้ามาใกล้เป้ากางเกงที่สุดนะคะ ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาเข่าสองข้างให้ ลง ติดพื้นให้เยอะที่สุดนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้มลงไปค่ะ ก้มลงไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ <laughs> อย่าว่าเชฟนะคะ เชฟอาจจะก้มไม่ถึงที่เพราะเชฟทำแต่อาหารนะคะ <laughs> หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกก้มลงไปค่ะ ก้มไปให้ได้เยอะที่สุดนะคะ ให้หัวจรดพื้นได้ยิ่งดีนะคะเพื่อนๆค่ะ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนกันนะคะ เงยขึ้นนิดนึงค่ะ สำหรับบีดบีดจะนับแบบนี้นะคะ เงยขึ้นบีดก็จะนับสิบนะคะ ทำแขนให้ตึงๆค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ท่านี้จะได้ขาด้านในนะคะ ขาที่ตึงค่ะ ขาด้านในค่ะของเราเนี่ยค่ะที่ตึงแล้วก็ ได้แขนนะคะ กล้ามเนื้อแขนนะคะ ที่เราทำเนี้ยค่ะ ตึงไป แล้วก็ ทำให้คอ <laughs> ทำให้เหนียงของไม่มีเหนียงนะคะ ไม่มีเหนียงแบบอ้วนๆหย่อนยานลงมานะคะเพื่อนๆค่ะ ค่ะมาทำท่าต่อไปนะคะ ท่าครีมนะคะ อาจจะไม่เหมือนครีมนะคะ ไม่ คิดซะว่าเป็นครีมก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆค่ะ นี่ห่วงยางนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกก้มลงไปค่ะ นับสิบนะคะ สิบวินะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้มลงไปค่ะ มือไม่ถึงก็ไม่เป็นไรนะคะ ฝึกลมหายใจสัมพันธ์กับเวลาเราก้มนะคะ ไม่งั้นเราจะเจ็บนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออกก้มลงไปค่ะ สิบ โอเคค่ะ ท่าต่อไปนะคะ ก้มลงไปค่ะ เอาหัวตั้ง แล้วก็ดันตัวขึ้น ทำอย่างนี้ค่ะ สามรอบเหมือนกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกก้มตัวลงไปค่ะ นับสิบเหมือนกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ ท่านี้จะได้ สะโพกนะคะ สะโพก แล้วก็ได้กล้ามเนื้อสะโพกแล้วก็หลังนะคะ อันที่เราก้มลงไปนี่หลังเราจะตึงนะคะ ทำให้ เนื้อเนื้อเนื้อตรงหลังเราเนี่ยค่ะ ตรง หลังเรานี้ ไม่หย่อนคล้อยนะคะ ถ้าใครทำเป็นประจำนะคะ ท่าต่อไปนะคะ เป็นท่าพักนะคะ ท่าพักก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ ทำแบบนี้ค่ะ เอามือไขว้ไปด้านหลังนะคะ ทำขาให้ตึงๆค่ะ เอาน้ำหนักลงที่แขนนิดนึงนะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกนับหนึ่งถึงสิบค่ะ ทำเหมือนเดิมนะคะ สำหรับบีดบีดจะนับไปสามสิบวิครั้งเดียวเลยนะคะ ถ้าบีดทำบีดจะนับครั้งเดียวเลยสามสิบวินับรวดไปเลยนะคะ <laughs> มักง่ายค่ะเพื่อนค่ะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ หายใจออก เอาน้ำหนักลงไปที่ ที่มือของเราสองข้างนะคะ ครบแล้วค่ะ ท่าต่อไปนะคะ คว่ำหน้าลงไปเลยค่ะ เอามือสองข้างหันเข้าหากันนะคะ เอาขาให้ชิดกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออก ดันตัวขึ้นค่ะ เบี่ยงไปข้างหลัง เอาลงค่ะ นับสิบเหมือนกันนะคะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกดันตัวขึ้นค่ะ ทำแบบนี้สามรอบนะคะ ขอ <laughs> ขอเติมขึ้นนิดนึงนะคะ หายใจเข้าลึกๆค่ะ เอาน้ำหนักลงไปที่สะโพกนะคะ นับหนึ่งถึงสิบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้จะรู้สึกว่าเราจะตึงๆแขนแล้วก็ ตึงๆช่วงสะโพก ตึงๆช่วงท้องนี่นะคะ ท่านี้จะทำให้ สะโพก แล้วก็หน้าท้องแล้วก็แขนแข็งแรงนะคะ สะโพกจะเป็นสะโพกนะคะ ทำให้ต้นขาแล้วก็สะโพกกระชับนะคะ แล้วก็เราจะได้กล้ามเนื้อท้องด้วยนะคะ ท่าสุดท้ายนี่คือท่าที่บิดชอบที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำมาหมดทั้งเจ็ดท่าเราเมื่อยนะคะ ท่านี้เป็นท่าพักที่ดี <laughs> ท่าสุดท้ายไม่มีอะไรมากมายค่ะ นอนลงไป เอามือประสานกันนะคะ แล้วก็หน้าผากจรดมือค่ะ เป็นท่าพักในท่าจระเข้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ นับหนึ่งถึงสิบค่ะ ใครจะนับสามสิบรวดเดียวเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าบีจะนับแค่สิบเพราะว่า <laughs> เดี๋ยวบีนอนหลับนะคะ <laughs> ถ้านับถึงสามสิบจะนอนหลับเลยค่ะท่านี้นะคะ <laughs> เรียกบีดเรียกว่าท่าแอบแซบของบีดนะคะท่านี้ <laughs> ค่ะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับ เอฟ ซี ที่ขอมานะคะ ที่บอกว่าถามบีดว่า วันที่หนึ่งถึงวันที่หกหายไปไหนนะคะ บีดได้ฝึกให้แล้วนะคะ ฝึกตามสเต็ปที่บีดทำให้นะคะ รับรองค่ะ <laughs> ถ้าฝึกเป็นประจำตามสเต็ปรับรอง รูปร่างสวยด้วยโยคะแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ขอบพระคุณเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ Thank you everyone and my friends for watching my channel ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ <laughs>